เนาะค่ะมื้อนี้น้องข้านก็มาอยู่ที่บ้าน ดงป้าแดงเนาะค่ะมาติดตามเบิงผู้ที่ได้ทานเนาะสมุนไพร สมโกเนาะค่ะสมโกก็คือสมเกาหลีตังกุยพัดเนาะค่ะเพิ่นป่วยเป็นหยังเฮาตามมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่ชื่อว่าแม่หยังเนาะค่ะ
แม่ทองม้วนจ้ะ
แม่ทองม้วนบ้านนี้บ้านหยังแม่
บ้านดงปลาแดงจ้ะ
เป็นหยังเนาะค่ะ
เพิ่นตกนั่งร้านค่ะนั่งร้านผ้าหักลง
นั่งร้านนะคะเป็นโดนไปค่ะแม่
เป็นตั้งแต่วันที่13มีนา
13มีนาเนาะ ค่ะ วันที่13จ้ะ
ประทานมา จากวันที่28ออกโรงพยาบาลแล้วค่อยได้ทาน
ค่ะแล้วทีนี้เนาะทานแล้วเป็นอะไรคะแม่
ก็อาการก็ดีขึ้นจ้ะ ดีขึ้นแต่ว่าแผลที่ผ่าตัดนี่ก็ บ่ปวด แล้วเพิ่นก็นี่ล่ะแม่ก็ให้กินอันนี้กับ กี่อย่าง ซาเบียบอกหรือไง
พานาเดียบ่คะเอามาเบิ่งเนาะค่ะ พานาเดียเนาะ นี่บ่คะแม่
จ้ะ นี่ล่ะคือเอาให้ลูกชายหมดเลยนี่
ไปกินเนาะ
จ้ะ
ค่ะบำรุงเนาะ
จ้ะ
แล้วทีนี้ได้กินแล้วดีขึ้นว่าการดีขึ้นบ่หรือเป็นอะไรคะแม่
อาการดีขึ้นจ้ะ จังเพิ่นก็นอนเพิ่นนอนหลับ
อันนี้คือหลับเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่น
ค่ะเนาะค่ะ อันนี้คือได้ทานแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
หน้าตาเพิ่นกะอันนี้สดใสอยู่ มื้อนี้เพิ่นนอนหลับมั้ง
พักผ่อน
จ้ะพักผ่อน
นี่คือทีมงานที่มาด้วยกันเนาะค่ะมาเยี่ยมเนาะผู้ป่วยที่ ทานสมโกพัดนะคะตกนางล้านค่ะ
ลูกนั่งร้านสูง4 เมตร
ลูกนั่งได้บ่คะแม่
มันนั่งได้อยู่จ้ะ
ตอนนี้ถือว่า ช่วงปรับเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะเจ็บบ่เจ็บบ่ช่วงนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอัน ตอนที่ท่านอันนี้แล้วน่ะบ่ได้บ่นเจ็บแม่นบ่คะหรือไง
บ่จ้ะถามก็บ่เจ็บ
อ๋อ
บ่ได้เจ็บ
ได้ทานอยู่สามสี่อย่างเนาะค่ะกับ
จ้ะ
พานาเดียเนาะอีกอย่างหนึ่ง
สมเบิร์ดเด้แม่ก็เลยเอาพานาเดียมา
ค่ะ ตอนนั้นสมหมดเนาะค่ะ สุดยอดนะคะสมเกาหลีตังกุยพัดเจ้ามือค่ะแม่เนาะหนู
นอนโรงพยาบาล12มื้อจ้ะ
12 มื้อ ค่ะ
เพิ่นย่างได้ว่าจ้ะ
หมอยังบ่ให้ย่างแม่
แล้วมีส่วนไหนหักมั่งคะ
ส่วน กระดูกสันหลังแล้วก็เชิงกราน
แต่ก็ลุกนั่งได้
จ้ะลุกนั่งได้แล้วลุกนั่งเองเนี่ยค่ะบ่ได้ช่วย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นนั่งเองมื้อเช้าเพิ่นก็ลุกนั่งเอง เพิ่นอยากย่างไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าหมอบ่ทันให้ย่าง เพิ่นย้านมันรับน้ำหนัก
ค่ะขอบคุณค่ะแม่เนาะค่ะขอบคุณเนาะเป็นวิทยาทานให้
จ้ะ
คนที่เพิ่นเป็นที่หลังเนาะค่ะ
จ้ะ
เพิ่นได้รู้เนาะค่ะนี่เนาะค่ะโสมเกาหลีตังกุยพัดเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
แข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกขอบคุณค่ะ